วันนี้จะชวนทุกคนมาพบกับการใช้งาน Metal Sheet ในรูปแบบใหม่ๆกันค่ะ หลายๆคนเคยเจอในงาน Metal Sheet ในรูปแบบของการทำงานเป็นหลังคานะคะ แต่ในวันนี้เนี่ยเราใช้งาน Metal Sheet ในส่วนของการหุ้มตึกใช้งานเป็นผนังซึ่งอยู่เป็นด้านนอกด้วย เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่า Metal Sheet เนี่ยเขาจะมีสีสันที่หลากหลาย และค่อนข้างที่จะมีอายุการใช้งานนานมากๆนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงไม่ต้องกังวลเลยสำหรับการนำมาใช้งานเป็นการหุ้มผนังหุ้มตึกต่างๆ ด้านหลังนี้นะคะ เป็นการหุ้มผนังตึกทั้งตึกเลยนะคะ ซึ่งเมื่อหุ้มออกมาแล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องของอุณหภูมินะคะอย่างหนึ่งล่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของสีเดิมนะคะ สีเดิมซึ่งสีเดิมโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราทาสีผนังอะไรต่างๆ แล้วผนังเนี่ยตึกอาคารโดยใช้เป็นนานๆใช่ไหมคะ สีเขาก็จะมีการลอกล่อน ซึ่งในการลอกล่อนต่างๆ ที่จางต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยส่วนมากนะคะจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆ ในการจะทาสีใหม่เนี่ยจะต้องขูดสีออก และ จะต้องทำความสะอาดตึกทั้งตึกก่อนที่ทาสีใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าสีทั้งค่าช่างนะคะ และที่สำคัญก็คือช่วยเรื่องของการซึมของน้ำด้วย เนื่องจากตึกหลังนี้เนี่ยได้ยินมาว่ามีการรั่วซึมของน้ำเวลาฝนตกหนักๆอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ขอแนะนำให้รู้จักกับพี่สินชัยนะคะ เป็นช่างที่ดูแลควบคุมงานนี้กันค่ะ ที่มาที่ไปของการตัดสินใจทำเป็นงานลักษณะนี้เนี่ย มันมีเค้าโครงยังไงเจ้าของบ้านเขาออกแบบเองแล้วให้เราทำให้เราเป็นคนออกแบบ
เริ่มแรกเลยคือแค่ต้องการ ผนังกันน้ำ ครับสีเดียว
อ๋อ สีเดียว
ครับแล้วก็พอเริ่มขึ้นโครงสร้างก็มีไอเดียจากเจ้าของร้านมาไหนๆก็ทำแล้วก็อยากให้มันดูโดดเด่นดูมีเอกลักษณ์
อ๋อเป็นก็เลย
ก็เลยศึกษากันว่า มีความเป็นไปได้ไหมถ้าจะทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นมาสีที่เลือกก็เป็นสีที่เจ้าของบ้านเลือกเองทางเราแค่เอาตัวอย่างสีจาก ZENSTEEL มาให้ ทางเจ้าของงานก็เลือกไอเดียทั้งหมดเป็นของเจ้าของบ้านนะครับผมแค่สร้างงานขึ้นมาแล้วก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่เขาต้องการ
ปัญหาของมันคืออะไรอะ
คือตึกรั่วครับผนังฝั่งนี้มันโดนน้ำโดนฝนแล้วก็น้ำมันจะซึมเข้าตึกโจทย์แรกก็คือแค่ต้องการป้องกันไม่ให้น้ำเข้าตึกศึกษากันเรื่องวัสดุ ก็มาลงตัวที่เมทัลชีท
แล้วเห็นว่างานเนี่ยมันมีการทำเป็นช่องบานเกล็ดด้วยให้เกิดมีการเข้าลมของลมด้วย
ครับ ใช่ครับ
คือมันเป็นไอเดียยังไงคะ
เพื่อระบายอากาศระหว่างผนังคอนกรีตและก็ผนังเมทัลชีทครับไม่ให้เกิดการอัดอากาศระหว่างตึก แล้วก็ช่วยให้แสงเข้าในตึก เพราะว่าตรงที่เป็นช่องระบายอากาศมันเป็นห้องที่เขาใช้พื้นที่ภายใน แล้วก็ต้องการแสงแล้วก็มันจะมีหน้าต่างเปิดรับลมรับอะไรได้
ค่ะ
ส่วนขนาดของเกล็ดเราก็ออกแบบกำหนดขนาดขึ้นมาใหม่ แล้วก็สั่งให้ทาง ZENSTEEL เป็นคนผลิตให้
ทีนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการเก็บพับต่างๆการพับในจุดต่างๆ
ครับ
คือคนทั่วไปอะมองมาว่าอ๋อเป็นขอบอ๋อเป็นเข้าเหลี่ยมเข้ามุม ตรงเนี้ยอยากจะให้พี่สินชัยอะให้ความรู้เป็นเล็กๆน้อยๆกับช่างมือใหม่ๆที่เข้ามาทำงานเพราะว่ามีปัญหากันเยอะมากว่าตอนเอา
ครับ
Metal Sheet ไปแปะเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก
ครับ ครับ
ตอนเก็บเนี่ยควรจะวางแผนยังไงคะ
สำหรับงานเก็บขอบพวกนี้ครับผมจะเก็บงานพับก่อนแล้วก็เอาแผ่นมาปิดทีหลัง ป้องกันไม่ให้น้ำมันเข้าในตึกใช่เพราะว่าเรามีการพับป้องกันไม่ให้น้ำซึมผ่านระหว่างแผ่นแล้วก็พวกงานเก็บพวกนี้อาจจะต้องใช้ความละเอียดของช่างให้ใส่ใจเรื่องรายละเอียดงานพับพวกนี้ครับเพราะว่าบางทีมันยากที่จะบังคับแผ่นเหล็กที่มันมีความหนาน้อยให้มันดูเสถียรให้มันดูสวยงาม
เข้าไปในอาคาร อา
ก็ต้องอาศัยการเอาใจใส่ของช่าง
อ๋อก็คือเวลาทำไปเนี่ยเราก็ต้องคอยสังเกตด้วยว่าลักษณะการอยู่ของแผ่นเนี่ยเขาเรียบตึงไหมเขาพลิ้วไหม
เป็นสำคัญครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเออแสดงว่าการยิงสกรูก็สำคัญเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
สำคัญทุกอย่างอะครับ
ค่ะ
เพราะว่างานเวลาดูแล้วมันดูภาพรวม ถ้าเกิดมันจะไปสะดุดสายตาตรงไหนสักที่เนี่ยเราก็ต้องแก้ให้มันดูกลมกลืนดูสวยงามให้ได้มากที่สุดนะครับ ครับ
ค่ะให้พี่คุยเกี่ยวกับการสั่งงานกับทาง ZENSTEEL นิดหนึ่งว่าเป็นไงบ้าง
หนึ่งวัสดุคุณภาพไว้ใจได้นะครับความเสถียรของแผ่นเวลารีดมาจะ
ค่ะ
หัวท้ายนี่จะเท่ากันนะครับแล้วก็การสั่งผลิตง่ายผมไม่ต้องไปที่ร้านแล้วก็ส่งรายละเอียดผ่านไลน์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการ ตอบกลับกันพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือ เราเชื่อใจในคุณภาพของวัสดุเรื่องสีสันทนทานสวยงามแน่นอนนะครับเพราะว่างานมันก็เป็นตัวโชว์
ค่ะ
วัสดุก็สำคัญถ้าวัสดุไม่ดีก็ มันสามารถ ดับชื่อของช่างได้
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะก็ขอบคุณพี่สินชัยมากๆเลยนะคะอยากให้พี่สินชัยฝากงานนิดหนึ่งค่ะว่าตอนเนี้ยทำอะไรอยู่แล้วเราทำอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะเผื่อคนที่เขาดูงานแล้วเขาชอบอยากจะติดต่อไป
ครับ
ค่ะ
จริงๆตอนนี้ผมหลักๆผมรับเหมาก่อสร้างนะครับแต่ดั้งเดิมผมก็มาจากงานช่างเหล็กช่างหลังคาพวกนี้ครับช่างส่วนใหญ่ที่ทำอยู่เป็นช่างที่อยู่ประจำรู้ใจกันสั่งงานอะไรก็เขาจะมีความเข้าใจแล้วก็รู้สไตล์ของเราแต่ว่าก็อยากจะฝากเรื่องซื่อตรงกับลูกค้านะครับจริงใจหน่อย
ค่ะ
อย่างหลังนี้ครับทางเจ้าของก็ไม่ได้มาจุกจิกอะไรเรื่องวัสดุแค่บอกว่าขอดีๆหน่อยนะช่างไอ้คำที่เขาบอกว่าเราเป็นช่างผมรู้สึกว่าผมภูมิใจในอาชีพมากกว่าเขาเรียกว่าผู้รับเหมานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าช่างมันมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นเกียรติในอาชีพของเรานะครับก็ฝากน้องๆหรือว่าพี่ๆที่ทำงานก็จริงใจแล้วก็
ค่ะ
ใส่ใจกับงานทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันครับแล้วก็ เรื่องดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับเราเองงานก็จะมีทำอยู่ตลอดนะครับ ก็แค่นี้ครับ
ค่ะก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่สินชัยมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาอธิบายพูดคุยกับงานที่ทำในวันนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่สนใจอยากจะติดต่อโดยตรงกับทางพี่สินชัยนะคะเดี๋ยวเมลจะให้ทีมงานนะคะฝากทั้งเบอร์โทรนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
วิธีทางที่จะติดต่อกับพี่สินชัยโดยตรงค่ะซึ่งก็การันตีตรงนี้ด้วยตัวเองเลยนะคะว่ารู้จักกันมามากกว่า10 ปีแล้วไม่มีครั้งไหนเลยที่พี่สินชัยจะบอกว่าพี่เมียวน้องเมียวช่วยประหยัดตรงนั้นตรงนี้ไม่มีนะคะแค่คุยกันเรื่องว่าทำยังไงให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ